เปลือกบางใช่ค่ะ เปลือกบางจริงๆ เปลือกบางจริงๆค่ะ
ท่านรองผู้ว่าครับ ได้ข่าวว่าถ้าเกิดได้กินทุเรียนนนทบุรีท่านต้องขึ้นเป็นผู้ว่าจังหวัดนนท์นี้จริงหรือเปล่าครับ แน่นอนใช่ไหมครับแน่นอน เอาเป็นผู้ว่าก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปบอกพี่ปุ๊เอ่อพี่พี่พี่ปูให้กับพี่นั่นให้ครับ ท่านชิงครับท่านชิงบอกท่านชิงให้ครับชัดชัยพรหมเลิศ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
รอง โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อะไรนะพี่
ตื่นเต้นเดี๋ยวนะคะท่านดรดรชัยรัตน์บอกว่าเน่าหรือเปล่า
ดรแก้วดรแก้ว
ไม่นะคะ แต่สารเคียวไม่เน่านะคะ ลูกสีสวยงามมากเลย
ครับ ทุเรียนไม่เน่าครับคน
เริ่มแล้วค่ะ
คนผ่ามันจะเน่าอยู่แล้วครับ
คนผ่าเริ่มจะเน่าแล้ว
มันตื่นเต้นมาก โอ้ไอ้น้อง
รู้สึกว่าวันนี้อบอุ่นนะคะ เราอยู่กันแบบว่าอบอุ่นมาก
โอ้ ยออกมาแล้ว
ยังค่ะ
ออกมาจะลูกเอ้ยอย่าให้คนเขารู้นานเลยจะได้รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ว้าว
เอ อ เออไม่เป็นไร มันผ่าได้ดีมากครับผ่าเม็ดได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ผ่าเปลือกถึงเม็ดสุดยอด ผ่าเปลือกถึงเม็ดครับ
เราจะไม่กดดันนะคะ
โอ้โห
เราจะไม่กดดัน สวยค่ะ มันติดก้านนะคะ ติดก้านนะคะ ตัดก้านออกเลยก็ได้ค่ะ ตัดก้านนะคะ
แต่ก้านเราไปสตาร์ฟไว้ด้วยนะครับ
อ่าก้านนี้แหละค่ะ ก้านนี้ก็เท่าไหร่แล้วคะ
พี่แก้วเก็บไว้ดีครับ
ก้านนี้แสนหนึ่งแล้วนะคะ ว้าว
กล้องจับก่อนอย่าเพิ่งอ่า นี่คือภายในทุเรียนลูกละแปดแสนบาทครับ
โอ้โห
ภายในผู้ว่า
โอ้ คนได้ทานคนแรกนะคะ คุณนายนะคะ คุณนายจำนงการทำตามสัญญาคุณนายได้ทานก่อนเพื่อนแน่นอน
ทำตามสัญญาครับ ทำตามสัญญาโอ้โห
คุณนายทานก่อนแล้วนะคะ
ใช
ขอเสียงป่รบมือด้วยค่ะ โอ้โห
ครับผม คำละหนึ่งแสนครับ ท่านรองครับครับท่านครับเชิญครับ ครับเชิญครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ว่ากับท่านทานก่อนเอา
เดี๋ยวตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งทานนะคะ
ขอขอภาพ ขอภาพขอภาพโทษโทษขอภาพ
ท่านผู้ว่าคะอย่าเพิ่งทานใช่ไหมคะรอทานพร้อมกัน
อ่า
เดี๋ยวทานพร้อมกันนะคะเข้าปากรอทานพร้อมกัน
นับหนึ่งสองสามทานเลยนะครับ
รอทานพร้อมกัน คือจะบอกว่าอยู่ใกล้ๆตอนนี้คือกลิ่นกลิ่นจะมาเลยค่ะ
โอ้โหเนื้อเยอะ ใช่
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะ
ผมผม ครับ
เม็ดอย่าทิ้งนะคะ Enjoy จะนับเม็ดค่ะ
อ้าวท่านผู้กำกับท่านรองเชิญครับ
ขออนุญาตนับเม็ด ขออนุญาตนับเม็ดนะคะ เม็ดลีบใช่ไหมคะ เม็ดลีบเม็ดลาย อยากรู้ว่ามีกี่เม็ด ตอนนี้คืออยากรู้ว่ามีกี่เม็ดค่ะ
น้องเชิญ
กี่เม็ด กี่เม็ดแล้วบอกด้วยนะคะ กี่เม็ดแล้วบอกด้วยนะคะ
ห้า
พร้อมนะคะ เดี๋ยวชูขึ้นมาก่อน
หนึ่ง
ชูขึ้นก่อนชูทุเรียนขึ้นมาข้างหน้าค่ะ
ชูขึ้นก่อน ครับ
พร้อมกันนะคะ
หนึ่งสองสามแปดแสน
โอ้โห อร่อยจริงๆ อร่อยใช่ไหมคะ
อันนี้ห้าหมื่น
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเม็ดด้วยนะคะ
อร่อยครับ
วางเม็ดด้วยนะคะ อยากจะนับว่ากี่เม็ดนะคะ มีกี่เม็ดนะคะ มีกี่ มีกี่เม็ดจะไปแทงหวย ทานแล้วเอาเม็ดมาคืนด้วยนะคะ ด้านหลังแอบกระซิบมา อร่อยไหมคะ
หวานกำลังดีเนื้อละเอียดเพราะว่า
มีกี่เม็ดจะแทงหวย
โอ้โห
เอาละค่ะ ตอนนี้โอ้โห ด้านหลังนี่แบบว่า คือไม่ไม่ได้ทานไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ได้กลิ่นก็ยังดี ได้กลิ่นก็ยังดี
ไม่ไม่ดังแล้วครับไม่ดัง ท่านที่ทานแล้วขออนุญาตเอาไปคืนน้อง
Enjoy ค่ะ
ถอยมาเอนจอยทานเลยครับลูก
อ่ะเอ็น เอ็น Enjoy ขอ
อ่ะเอนจอยอ่ะ
อันนี้ Enjoy นะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ทานแล้วนะคะทุเรียนแปดแสนเดี๋ยววางเม็ดนะคะ ทานแล้ววางเม็ดด้วยนะคะ จะไม่ไปไหนค่ะ
ให้น้องเขามาตัดให้ครับ น้องมาขอบคุณมากนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกทุกท่านน้องเพื่อนพี่สื่อมวลชนนะครับที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับผ่าทุเรียนลูกละแปดแสนบาทของดรแก้วดรชัยรัตน์จำนงการแล้วก็คุณนายนะครับที่ประมูลมาได้ในราคาแปดแสนบาทแต่เงินที่ดรแก้วร่วมทำบุญทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านสละเวลามีค่าของท่านมาร่วมในวันนี้นะครับก็
ขออนุญาตนะคะวางเม็ดที่จานด้วยค่ะ อันนี้ลูกชายนะคะของทางดรชัยรัตน์ จำนงการนะคะ คุณพ่อป้อนให้เองเลยนะคะ คุณพ่อป้อนให้เองเลย นี่เลยนะคะ
เอ็นชัยครับ
คะ
เราขอฟังความรู้สึกแล้วก็ขอฟังการขอบคุณจากดรชัยรัตน์จำนงการเจ้าของ ทุเรียน แปดแสน บาทครับ
ค่ะ
ขออนุญาต
และเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะคะฟังความรู้สึกนะคะของทางดรชัยรัตน์
ครับ
จำนงการนะคะ และอยากจะฟังคุณนายด้วยค่ะ เพราะคุณนายเป็นคนทานทุเรียนคนแรก
เชิญครับ
อยากจะฟังคุณนายด้วยเพราะคุณนายเป็นคนที่ทานทุเรียนคนแรกนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก่อนที่ดรนะคะ ก่อนที่ดรจะกล่าวนะคะ ขอเม็ดทุเรียนคืนมาก่อน
หมายครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีท่านกัมปนาทศรีนะครับได้มาร่วมในวันนี้นะครับ ก็ในนามของจังหวัดนนทบุรีก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับท่านดรชัยรัตน์จำนงการนะครับ ที่ใน กุศลจิตของท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันนะครับในการทำบุญในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับบันดาลให้ท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา แล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับ
สาธุค่ะ
ครับก็จัดงานปีเป็นปีที่สามนะครับ ก็จริงๆก็เซอร์ไพรส์นะครับ ว่าไม่คิดว่า จะประมูลกันไปถึงแปดแสนนะครับ ซึ่งถามว่าพอเมื่อเลิกงานแล้วนะครับ ผมเห็นคนที่ประมูลทุกคนเนี่ยหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีราศีออกทุกคนเลยนะครับ คือทุกคนอิ่มบุญแล้วก็ทุกคนมีความสุข ก็ต้องขอบพระคุณท่านดรแก้วนะครับ แล้วก็ภรรยาครอบครัวนะครับ ที่ช่วยกันทำบุญนะครับ มอบให้กับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ แล้วก็โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์การแพทย์อีกนะครับ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็สามารถไปบริจาคเงินให้ที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับดรชัยรัตน์ จำนงการและภรรยาและครอบครัวนำโดยท่านผู้การนาโดยนำโดยท่านผู้ว่าพานุนะครับท่านปลัดประหยัดนะครับที่กรุณานะครับมอบทุเรียน ทุเรียนมงคลทุเรียนชีวิตนะครับให้กับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเงินจำนวนแปดแสนนี้นะครับสามารถซื้อเครื่องช่วยหายใจได้สองเครื่อง หนึ่งเครื่องนะครับอายุงานห้าปี หนึ่งปีหนึ่งเครื่องช่วยชีวิตคนได้สองร้อยคน เพราะฉะนั้น ในอายุงานของแปดแสนนี้นะครับท่านก็ช่วยชีวิตคนประมาณ หนึ่งพัน ชีวิตนะครับขอกราบขอบคุณครับ ในโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเองนะครับก็ยังมีรายการสำคัญที่จำเป็นต้องเพิ่มเติมนะครับเพื่อขยายศักยภาพนะครับแต่ละปีนอกจากงบประมาณก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทในปีนี้นะ ครับและปีต่อๆไปก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับบริจาคที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยังยังไม่จบครับเมื่อกี้แปดแสนมันน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวมีเพื่อนผมบริจาคอีกแสนหนึ่งครับผอเชิญครับผอธนกิจร่วมบุญอีกหนึ่งแสนบาท นี่ชอบทำบุญด้วยกันนะครับเดี๋ยวท่านรองว่ากับผอ เอาเอายืมซองหน่อยครับยืมซองหน่อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมอบต่อ อ่า อีกหนึ่งแสนบาทนะครับทุเรียนลูกนี้เป็นเก้าแสนบาทแล้วนะครับอ่า
ทุเรียนลูกนี้ราคาไม่อยู่ที่แปดแสนนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นเก้าแสนบาทแล้วครับ
อย่าบังกล้องใหญ่นะครับเดี๋ยวไม่ได้ออกทีวีนะ
เก้าแสนบาทแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ผอบอกกินไปเม็ดเดียวเอง
ครับ
เพิ่มนะคะ
ผอเม็ดละหนึ่งแสนนะครับผอครับ
เม็ดละหนึ่งแสนนะคะ
ครับ
มอบเรียบร้อยแล้วนะคะมีใครอยากจะสมทบทุนเพิ่มไหมคะร่วมบริจาคเพิ่มไหมคะนะคะอย่างที่ได้บอกไปค่ะว่าได้ร่วมบุญนะคะอิ่มบุญกันอย่างแน่นอนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปี
ขอบคุณผอครับขอบคุณผอน้องครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายของอาริอันอยุธยา
ค่ะ
มอบอีกสี่แสนบาท
ฮะผอนะอะไรนะเอาคุณประกาศเองดีกว่า
มอบ
อ่า
ค่ะ ท่านผอธนกิจทัศสิริบุญจิลาค่ะ แห่งบริษัทอาริอันอยุธยาค่ะ
อ่า
เป็นเจ้านายเก่าผมผมก็เป็นตัวแทนประกันเหมือนกัน ครับสุริวงศ์ผมไปอยู่ตึกชั้นล่างครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะมอบให้อีกนะคะจำนวนเงินนะคะมูลค่าหนึ่งแสนบาทค่ะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะไปสตาร์ไว้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเม็ดค่ะ
สิบหก
สิบหกเม็ดนะคะสิบหกเม็ดนะคะเม็ดละห้าหมื่นบาทเลยค่ะ
สิบหกเม็ดช่วยหาด้วยครับใครมี
เม็ดละห้าหมื่นเม็ดละห้าหมื่นอันนี้เหลือเม็ดสุดท้ายดรบอกว่าจะเอาไปสตาร์ฟไว้จะเอาไปสตาร์ฟไว้ส่วนที่เหลือล่ะคะ
เม็ดละห้าหมื่น ครับ
ดรคะเอาไปปลูกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เอาไป ดรปลูกไม่สวยผมว่าไปใส่ไว้
จะไปเลี่ยมทองแล้วแขวนคอ
ดรเป็นคนตลกค่ะดรเป็นคนตลกแล้วก็เป็นคนที่ทำบุญตลอดด้วยนะคะตอนนี้สิบหกเม็ดค่ะ
ใช่ แต่อันนี้ไม่ได้นะครับของคุณนายครับคุณนายอยู่ไหนของซ้อนอยู่ไหนซ้อนนี่บอกฉันยังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้แต่แก้วป้อนในชั้นมือก็เข็มเข็ม ทุเรียนอะไรให้กับ
เม็ด
ดรแก้วชัยรัตนงการแล้วก็ท่านรองผู้ว่านะครับท่านผอโรงพยาบาลขอบคุณท่านครับผม
พร้อมไหมคะ record นะคะ ไปค่ะอ่ะ พี่แก้วคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศเอ่อฉีกทุเรียน
ก็ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนครับอันดับแรก
ค่ะ
ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรองผู้ว่านะครับคุณกฤษณะจากการ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับก็มาร่วมงานด้วยนะครับแขกผู้หลักผู้ใหญ่ผอก็มา
ค่ะ
ก็ก็พูดง่ายว่าวันนี้ก็บรรลุตามวัตถุประสงค์แล้วก็คือได้ร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญแล้วก็ให้ภรรยาได้รับประทานทุเรียนตามที่รับปากไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความสุขมากครับ
ถามถึงรสชาติเป็นยังไงบ้าง แป๊บหนึ่ง ปิดโอเค เอารสชาติทุเรียนค่ะเป็นยังไงบ้างคะอ่ะถามภรรยาพี่ก็ได้ค่ะ
รสชาติหวานหอมนุ่มค่ะ
ค่ะ
สมกับเป็นทุเรียนเมืองนนท์จริงๆค่ะ อร่อยยอดเยี่ยมค่ะ
Confirm ครับ confirm อร่อยมากครับ
คุ้มค่าราคาแปดแสนไหมคะ
คุ้มค่ามากค่ะเกินค่าเลย
โอ้โห ครับคุ้มค่ามากครับทุเรียนอร่อยมากนะครับแล้วแถมได้บุญนะครับเป็นการที่กินทุเรียนเมืองนนท์โดยไม่ต้องจอง
ค่ะ
ราคาจะแพงแต่ได้บุญอิ่มบุญมากครับ
หน้าตาสดใสกันทุกท่านเลย แล้วปีหน้าคะจะร่วมประมูลอีกไหมคะ
ปีหน้าเออ
ก็ถ้าถ้าทางจังหวัดเขาเชิญก็ไปครับ
อ๋อผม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 จะมาเชิญด้วยตัวเองเลยครับ
อ่าโอเคครับ
ค่ะ
คราวนี้อย่างที่บอกครับว่าเราเราได้มีความตั้งใจที่จะร่วมทำบุญอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ปีหน้าถ้าถ้ามีการทำนี้ก็ไปร่วมแน่นอนครับร่วมแน่นอนครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของเปลือกเมล็ดแล้วก็ก้านที่เหลือเนี่ยจะทำยังไงคะ
เอ่อเปลือกเปลือกเนี่ยผมก็กล่าวว่าจะสตาร์ฟให้ดูครับเอาเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามันคงไม่มีโอกาสบ่อยๆที่จะมีทุเรียนราคาแปดแสนอย่างนี้ส่วนเม็ดก็คิดว่าจะเอาไปเลี่ยมทองใส่คอครับ
อ่ะ
ครับ
เออค่ะถถามท่านทางท่านรองแล้วกันนะคะอ่ะพูดถึงว่าทุเรียนนนท์ปีนี้ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 ก็หลังจากที่น้ำท่วมปีห้าสี่มาเนี่ยนะครับมาปีปีนี้ก็ผลผลิตทุเรียนนนท์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ยังถือว่าปริมาณก็ยังไม่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุเรียนนนท์เราก็ได้ชื่อว่าเป็นทุเรียนที่เป็นต้นตำรับนะเป็นเป็นแหล่ง ปลูกทุเรียนดั้งเดิมแล้วรสชาติอย่างวันนี้ทุกคนก็ได้ได้ลิ้มนะฮะได้ได้ลิ้มรสแล้วก็ได้เห็นว่าทุเรียนนนท์เนี่ยหวานหอมจริงๆนะครับแล้วก็สมชื่อของทุเรียนนนท์จริงๆครับ
ค่ะ ค่ะทางจังหวัดจะมีแผนส่งเสริมหรือพัฒนาหรือสนับสนุนอะไรอย่างนี้ไหมคะกับการปลูกทุเรียน
ครับ ครับก็คงมีทั้งหลายหลายส่วนนะครับทั้งเรื่องของการจะดูแลชาวสวนในเรื่องของการ
ค่ะ
ป้องกันน้ำเค็มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องน้ำเสียในกับกับชาวสวนนะครับที่จะดูแลชาวสวนนะครับแล้วก็ดูแลด้านอื่นๆนะครับที่จะส่งเสริมเกษตรกรให้ให้สามารถปลูกทุเรียนได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
เอ๊ะตอนนี้พื้นที่มันเหลือน้อยครับ มีการที่จะส่งเสริมและเพิ่มเติมเลยไหมท่าน
ครับ
พื้นพื้นที่เหลือน้อยมากครับตอนนี้
ก็ มันก็คงเป็นข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพื้นที่นนทบุรีเราเป็นบ้านจัดสรรก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่ก็แนะนำในส่วนที่ว่าตอนนี้ก็แนะนำในส่วนที่บ้านจัดสรรนะหรือบ้านเป็นใครนะครับก็อาจจะปลูกหลังบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
ปลูกหลังบ้านปลูกข้างๆบ้านอะไรเงี้ยหรือมีที่ไม่มากก็ปลูกทุเรียนสักห้าต้นสิบต้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการส่งเสริมพันธุ์ทุเรียนของนนทบุรีด้วยครับ
ก็เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มนะครับ ทุเรียนนนทบุรีเนี่ยปีนี้ทั้งปีนะครับ มีทุเรียนนนทบุรีเนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยมีแค่เก้าร้อยลูกนะครับ
เก้าร้อย
แล้วที่สำคัญเนี่ย ที่ท่านดรแก้วเนี่ยประมูลมาเนี่ยคือก้านยาวแค่หนึ่งในห้าสิบสองลูกเท่านั้นนะครับเพราะปีนี้ออกดอกแค่ห้าสิบสองดอกนะครับแล้วเราก็มีการนับดอกแล้วก็มีคนเข้ามาจับจองเนี่ยเต็มตั้งแต่ตอนที่ออกดอกเลยนะครับแต่ทุเรียนสำหรับที่ประมูลเนี่ยเราคือต้องขอกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นทุเรียนบุญนะครับเพราะฉะนั้นโชคดีครับที่ได้เป็น หนึ่งในห้าสิบสองลูกก้านยาวของปีนี้นะครับซึ่งหายากมากนะครับ
อนุญาตสัมภาษณ์ทางด้านของผอโรงพยาบาลนิดนึงค่ะถึงเงินจำนวนที่ได้รับนะคะว่าจะไปจัดสรรเป็นส่วนไหนยังไงบ้าง
ครับ วันนี้นะครับ จำนวนเงินที่ได้รับจากการประมูลทุเรียนของจังหวัดนนทบุรีนะครับไปสมทบทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าให้บริการผู้ป่วยนอกปีละประมาณ เก้าแสน ครั้ง
ค่ะ
ผู้ป่วยในปีละประมาณ สองแสน ราย เงิน แปดแสน บาทนะครับสามารถซื้อเครื่องมือช่วยหายใจได้ประมาณสอง
ค่ะ
เครื่องนะครับหรือซื้อเครื่องตู้อบเด็กสำหรับทารกแรกเกิดได้อีกหนึ่งตู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายการเหล่านี้สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ประมาณปีละ สามร้อย รายครับ
ค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ยังมีความต้องการครุภัณฑ์นะครับ เพื่อว่าเรากำลังอยู่ในการขยายบริการ
ค่ะ
เพิ่มจำนวนห้องผ่าตัด ไอ ซี ยู เป็นต้นครับ ขอบคุณครับ
ค่ะอ่ะโอเคไหมคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ